強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。泥だらけの走馬灯にこわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空に何でも変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ。強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。どうしたって。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีดาบของ Kimetsu No Yaiba นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะจะเป็นดาบของพระเอกนะครับหรือว่าดาบของทันจิโร่นั่นเองนะครับนะ ก็มาในรูปแบบของเหล็ก 1045 นะครับราคาก็ 1,250 บาทนะ เด็กๆคงจะขอพ่อแม่ซื้อได้นะครับราคาประมาณนี้ราคาถูกนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาชมดาบกันเลยนะครับ ดาบเล่มนี้นะจะมีขนาดความยาวคาตานะปกติเลยนะครับ103เซนติเมตรนะครับแบบนี้นะ ฝักดาบจะทำจากไม้นะไม่ใช่ทำจากพลาสติกนะครับทำจากไม้แล้วก็มีกันกระแทกท้ายฝักนะครับเป็นแบบนี้นะเป็นอลลอยนะ ตรงนี้ก็เป็นกันกระแทกปากฝักก็เป็นอลลอยเหมือนกัน นะครับด้ามจับนะครับจะเป็นหนังกระเบนเทียมแล้วก็พันด้วยหนังสีดำนะครับแบบตามแบบฉบับของอนิเมะเลยนะตรงนี้ก็มีกันกระแทกอลลอยเหมือนกัน เห็นไหม ซือบะนะครับซือบะจะเป็นเหมือนของทันจิโร่เลยเห็นไหม โอเคก็เป็นเหมือนกงล้อนะแบบนี้นะครับ ใบดาบนะใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก1045นะครับเหล็ก1045ไม่มีร่องเลือดนะครับทำใบดำแล้วก็ตรงคมนะครับตรงคมตรงฮาร์มอนนะครับเป็นสีเงินนะครับ เปิดคมนะตัวนี้เปิดคมมาแล้วนะครับ เปิดคมมาแล้วนะ ฮาบากิก็เป็นอลลอยนะครับแบบนี้ นี่เลยนะ ดาบค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะดาบค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะครับก็เอาไปทำ ดาบคอสเพย์นะหรือว่าเอาไป หัดฝึกท่าเท่ๆได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกนะราคาประหยัดด้วย 1,250 บาทนะครับมีกล่องให้ด้วยนะครับนะ 1,250 บาทมีกล่องด้วยนะครับเด็กๆนะครับหรือว่าใครที่สนใจนะใครที่เป็นแฟนอนิเมะของ Kimetsu No Yaiba นะครับอย่าพลาดเลยนะครับเพราะว่า ดาบของทันจิโร่เนี่ย มันตัวราคาถูกนานๆมันจะมาทีนึงนะครับส่วนมากเดี๋ยวผมจะรอบต่อไปผมจะสั่งทำเป็น T10 แล้วนะ ตัวราคาถูกๆแบบนี้ผมจะไม่ค่อยเอามาขายแล้วนะครับนะโอเควันนี้ก็ รีวิวให้ชมนะ ดาบทันจิโร่นะครับทันจิโร่หน้าถางเห็นถามกันบ่อยนะครับนะ ไม่จัดไม่ได้แล้วนะแบบนี้นะ 1,250 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。泥だらけの
ตาย ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่ง
こわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに。